ผมขออนุญาตเล่งใต้นะผม แบบความในใจมีมากมาย แต่ไม่รู้ว่ามันจะ สวัสดีครับผมชื่อบีมนะครับปริญญาสุวรรณชนะ มาจากจังหวัดนคร จะมา พูด เอานี่ภรรยาผมครับชื่อ วิภากรุณจันทวงศ์ครับ ผมจะมาวันนี้ผมจะมาบอกมาเป็นสักขีพยานว่า พระเจ้ามีจริงครับ พระเจ้า ให้เราได้หมดทุกอย่างเลยครับขอแค่เรา เชื่อในพระเจ้าเชื่อมั่นในฐานในวันที่ ไม่มีใครเข้าใจเรา เราไม่เหลือ แบบมองไม่เห็น แสงในชีวิตแบบมืดมนนั่นครับ ยังมีพระเจ้าคอยอยู่ข้างๆเราครับแล้วขอให้ ทุกคนสู้ทุกคนเชื่อฟังพระเจ้าสักวันหนึ่งพระเจ้าจะชี้ทางให้เราเองครับขอแค่เราไม่ลืมพระเจ้าครับ
แล้ววันนี้น้องมากรุงเทพไซนะ
ก่อนนี้เลยผม
เหตุไรถึงอยู่น้องอยู่ใต้แล้วน้องซึ่งมาเนี่ย
เมื่อก่อนผมสับสนผมไม่แน่ใจครับว่ามัน คืออะไรแบบ เหมือนถ้าคือคุณไม่ เปิดใจไม่เข้าถึงคืออาจจะคิดว่าผมเป็นบ้าก็ได้แต่มันจะมีเสียงอยู่ในหัวผมมันครับแบบ เหมือนพระเจ้าเรียกผม มาที่นี่วันนี้ครับ
ลาวันอาทิตย์เหตุการณ์วันอาทิตย์
เหตุการณ์วันอาทิตย์ครับ ชื่อว่าที่จริง
เหตุการณ์วันอาทิตย์นะคะหลังจากเสร็จโบสถ์คือรับประทานอาหารกันเสร็จแล้วค่ะแล้วก็บีมเข้าไปในห้องบีมบอกว่าปวดหัว ซึ่งก็ไปนอนค่ะแล้วก็สักพักหนึ่งบีมก็ ร้อง แล้วก็บอกว่าเหนื่อย
แบบคือเมื่อนอารมณ์ตอนนั้นแบบ ผมเป็นโรคซึมเศร้าด้วยครับแบบ ตลอดเวลาผมแบบ หาความสุขในชีวิตไม่เจอกันครับแบบ ทำให้ก็แบบ มันเหมือนจะดีกันครับแต่พอสุดท้ายมัน ก็กลับมาความมืดเหมือนเดิมนึงครับแบบ เหมือนพอวันอาทิตย์หลังจากผมได้รับการวางมือผมเปิดใจแบบเชื่อแบบ100%เลยแบบเป็นตัวของผมเองเลยครับผม สัมผัสได้ถึงพระเจ้าพระเจ้ามาเป็นแสงนำทางให้ชีวิตผมครับ ครับผม
อื ข้อเพิ่มเติมนะคะหลังจากนั้นก็คือมีร้องแล้วก็มีหัวเราะมั่งค่ะแล้วก็ยิ้มแล้วก็ พอสักเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งบิมบอกว่าบิมก็ตื่นแล้วก็บอกว่า บิมรู้แล้วว่าพระเจ้ารักบิมพระเจ้ารับทุกอย่างไปไว้บนไม้กางเขนหมดแล้วค่ะแล้วก็บิมบอกว่าบิมอยากขึ้นมากรุงเทพมารับใช้พระเจ้ามาที่นาพรค่ะ
อืม